สวัสดีค่ะ ครัวอ๋อยเองค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อ๋อยจะมาทำสลัดปูกับซอสเปรี้ยวนะคะ ซอสเปรี้ยวเนี่ยก็เราจะใช้ซอส2อันนะคะ ก็เป็นจิ๊กโฉ่วนะคะ อีกอันก็จะเป็นซอสทาบาสโกนะคะ ซึ่งซอสทาบาสโกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทานคู่กับสเต็กซึ่งจะอร่อยมากค่ะอ๋อยชอบทานมาก เวลาทานสเต็กแล้วก็จะเหยาะอันนี้ลงไปนิดนึงนะคะ ผักที่เราจะใส่ในสลัดก็จะเป็นแตงกวาญี่ปุ่นนะคะ คุณผู้ชมเอาเม็ดข้างในออกแล้วก็ซอยลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นเส้นเป็นเส้นนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมตัวของน้ำสลัดกันก่อนนะคะ ใส่น้ำพริกเผาลงไปนะคะ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำพริกเผาเอาเฉพาะตัวส่วนของเนื้อนะคะ ให้เอาตรงส่วนของน้ำมันที่ลอยอยู่ด้านบนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ จิ๊กโฉ่วนะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ทาบาสโกค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ โชยุค่ะ 4 ช้อนโต๊ะ น้ำมันมะกอก 4 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันงา 2 ช้อนโต๊ะค่ะ งาขาวคั่วบุบนะคะ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผักชีซอยละเอียดนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ตรงนี้คลุกให้รวมกันเป็นเนื้อเดียวกัน เดี๋ยวอ๋อยจะเอาไปผสมกับเนื้อปูแล้วก็แตงกวานะคะ
แตงกวาญี่ปุ่นซอยนะคะอ๋อยใช้ทั้งหมด 3 ลูกค่ะ
เดี๋ยวจะใส่น้ำเนี่ยลงไปให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอผสมรวมกับแตงกวาเนี่ยเขาจะมีน้ำออกมาอีก จะทำให้น้ำสลัดของเราเนี่ยเจือจางไปอีกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะใส่เนื้อปูนะคะ เนื้อปูทะเลนึ่งนะคะอ๋อยใช้เนี่ยประมาณครึ่งถ้วยนะคะ คลุกรวมกันเลยค่ะ สลัดอันนี้อ๋อยแนะนำให้คุณผู้ชมทานตอน ช่วงหน้าร้อนนะคะ ซัมเมอร์ ไม่แนะนำให้ทานตอนช่วงเปลี่ยนผ่านฤดู แล้วก็ไม่แนะนำให้ทานฤดูหนาวหรือว่าฤดูฝนนะคะ เพราะว่าตัวของเนื้อปูเนี่ยแล้วก็แตงกวาเนี่ยเขามีฤทธิ์ที่เย็นจัดอยู่แล้วนะคะ เนื่องจากฤดู2ฤดูนี้ ทำให้ปอดของเราเนี่ยมีความชื้นอยู่แล้ว คุณผู้ชมทานอาหารที่มีรสเย็นไปอีกเนี่ยจะยิ่งทำให้ปอดของเราชื้นแล้วก็จะไม่สบายได้นะคะ โดยเฉพาะเป็นหวัดเนี่ยแหละค่ะ อาจจะเป็นหวัดได้ง่ายเลย เสร็จแล้วค่ะอ๋อยแนะนำให้คุณผู้ชมนำไปแช่ตู้เย็นสักประมาณ 15 นาทีแล้วค่อยทานนะคะ น้ำของแตงกวาเนี่ยออกมาผสมกับน้ำซอสเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เข้ากันได้ดีนะคะ จะเจือจางลงไปอีกนิดนึงทานแล้วแบบคล่องคอมากชื่นใจมากๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สลัดปูกับซอสเปรี้ยวของอ๋อยค่ะ อย่าลืมนำไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ 15 นาทีค่ะ แล้วค่อยทาน
สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆต้องที่ครัวอ๋อยเองนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ